เกี่ยว เกี่ยวหญ้าไปให้งัวจ้ะพี่น้อง เบิ่งหญ้าคันนาข่อย อื้อบ่ได้เกี่ยวจักเทื่อ พอดีเอาไว้ให้งัวพอดีเลยจ้ะพี่น้อง ต้นอันนั้นนะงัวกินเบิดเด้อหั่นน่ะพี่น้อง งามคัก ตั้งบ่ตัดจ้ะพี่น้องตั้งจงไว้ให้งัว เบิ่งโลดหญ้า เอาสอบนั่นไปใส่ เต็มแล้วสอบนี่ เกี่ยวหญ้าขึ้นไปให้งัวแล้วก็จะไปลกหญ้านา เกี่ยวเร็วๆไวๆ มันสายแล้ว ปวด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 โลด นั่นละ ป๊าดงามคักเนาะต้นอันนี้ งัวกินเบิดคือเก่า อยู่ทางสนๆพูนมันค่อยมีหญ้าเกี่ยวไปโลด ต้นอันนี้ก็กินเบิดคือกัน ข้อยเกี่ยวไปให้มันเมื่อวานนี้เด้มันกินจนเบิด พาพี่น้องมาเกี่ยวหญ้าให้งัว อยู่ไร่นาอยู่ อยู่คันนาเขา โอ้หญ้าตรงนั้นงามคัก ทั้งหน้าเจ้าไปหั่นน่ะงามคักขนาด ไปไปเลย เอาหูทางกินบัดนี้ นั่นนั่น อยากมาหยอก เกี่ยวหญ้าออกจากนาเขามาให้งัวค่ะพี่น้อง คุณน่ะเห็นไหมเอาไปไว้พุ่นพ่อแบกนั่นน่ะ มันค่อยสิบ่เหยียบ ให้มันกินตัวนี้เบิดแล้วค่อยไปกินตัวนั้น เพราะว่าเอาไว้กองเดียวแล้วมันอันนั้น มันเหยียบ ไว้หันละ ม่วนใส่มันนี่ ไป ถึงบ่ละนั่น เสือกนะ